นี่ ก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องกระท่อมใบไม้เมาทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการ แนะนำนะครับสาธิตนะครับวิธีการให้ปุ๋ยเคมีนะครับต้นกระท่อมเสียบยอดนะครับของเราหลังจากทำการเปิดถุงไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเพื่อนๆนี่มีเพื่อนๆหลายคนถามนะครับว่า ต้นเสียบยอดของเรานะครับ อ่าเราจะให้เป็นปุ๋ยเคมีได้หรือเปล่านะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดเป็นต้น ที่เพิ่งเปิดถุงนะครับ และรากยังเดิน ไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราก็ควรที่จะ ให้ปุ๋ย เป็นพวกน้ำหมักแบบนั้นจะมีผล ดีกว่านะครับเพื่อนๆ ส่วนเคมีก็ ที่ถามเข้ามาว่าสามารถให้ได้หรือไม่ผมก็ต้องบอกว่า สามารถให้ได้นะครับถ้าเกิดเรารู้ว่า วิธีการให้ต้องทำแบบไหนและให้ปริมาณเท่าไหนจึงจะเพียงพอนะครับเพราะถ้าเกิดเราให้ มากจนเกินไปนะครับ มันก็จะมีผลเสียนะครับมากกว่าผลดีนะครับเพื่อนๆนี่วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำและสาธิตให้เพื่อนๆ ได้ชมกันเลยนะครับว่าการให้ปุ๋ย เคมีสำหรับต้นเสียบยอดนะครับที่อายุยังน้อยๆนะครับเดือนกว่าๆอะไรแบบนี้นะครับ นี่ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้อง ทำการนะครับเพื่อนๆรดน้ำนะครับให้ดินนะครับ มีความชุ่มชื้นก่อนนะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งรอบนะครับ รดน้ำให้ดินในถุงช้ำนะครับ เพื่อนๆชุ่มชื้น เพื่อที่ว่าจะให้ปุ๋ยละลายได้ดีขึ้นนะครับ นี่รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ อ่าพอประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับเพื่อนๆเราก็ได้นำปุ๋ยเคมีที่เราจัดเตรียมไว้นะครับ นี่ของผมก็จะเป็น ยูเรียนะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์แล้วก็ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับเป็นสูตรเสมอ นี่ถ้าต้นอายุ เพิ่งเปิดถุงประมาณเดือนกว่าๆแบบนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า นับเม็ดให้เลยนะครับ นับเมล็ดปุ๋ยเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ ปุ๋ยยูเรียนะครับ ผมจะให้แค่ห้าเมล็ดเท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็มีปริมาณที่ ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆซึ่งน้อยมากนะครับผม นี่ก็ใส่ไปเลยนะครับ เข็มห้าเมล็ดเท่านั้นนะครับเพียงพอนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะได้กิน ทั่วถึงหรือไม่นะครับ นี่ จะได้กินทั่วถึง ทั้งต้นหรือไม่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราไปคำนวณไปคำนึงอะไรตรงนั้นนะครับมันก็จะทำให้เราเกิดความ กังวลว่ากลัวว่าต้นไม้จะนะ ได้กินไม่ทั่วถึงอะไรแบบนั้นนะครับแล้วมันจะทำให้เราเนี่ย ตามหลักของคนนะครับก็ อยากจะให้เราเพิ่มปุ๋ยนะครับกลัวต้นไม้จะกินไม่อิ่มนะครับซึ่งมันก็จะ เป็นผลเสียต่อต้นทันทีนะครับถ้าเกิดเราใส่ในปริมาณมากนะครับปุ๋ยเคมีนะครับเพื่อนๆมันจะเป็นยาแรงนะครับ และปุ๋ยสูตรสิบห้าผมก็ ให้มาห้าเมล็ดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ นี่ยูเรียห้า ห้าเมล็ดและสูตรสิบห้า สิบห้าก็ห้าเมล็ดนะครับรวมแล้วสิบเมล็ดมันก็ไม่ได้เยอะนะครับเพื่อนๆและก็เพียงพอนะครับสำหรับต้นเท่านี้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่แล้วก็ทำการใส่นะครับเท่านั้นนะครับเพื่อนๆรวมแล้วนะครับสิบเมล็ดเพียงพอนะครับต้นเท่านี้ และมันก็ไหนเวลาเราจะรดน้ำอะไรอีกนะครับ มันก็จะเจือจางลงไปอีกนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องคำนวณให้ดีนะครับ ซึ่งผมก็จะให้อยู่แบบนี้นะครับและดูนะครับ เจริญเติบโตได้ดีนะครับดูปลีดูอะไรนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ต้นมันก็จะสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆยอดมันก็จะต่อออกมาแบบสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็นหลักการที่เราจะให้ ปุ๋ยเคมีสำหรับต้นเสียบยอดของเราที่อยู่ในถุงช้ำนะครับยังไม่ลงดินนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราลงดินไปแล้วก็จะมีวิธีการให้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ หน้าฝนผมก็จะโรยโคนนะครับส่วนหน้าแล้งผมก็จะเคมีละลายน้ำเลยนะครับแล้วก็ราดห่างๆโคนนะครับ นี่ และถ้าเกิดต้นที่มีอายุโตขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆนี่อยู่ในถุงช้ำเหมือนกันนะครับ แต่ต้นนี้ก็ไปอยู่ประมาณสองเดือนนิดๆได้ มั้งครับประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยได้จดจำ เป๊ะๆหรอกนะครับกะๆเอาอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าต้นลักษณะแบบนี้ เราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ นี่รดน้ำให้ชุ่มเลยเพื่อนๆรดน้ำให้ ขึ้นมา ขังบริเวณบนถุงช้ำสักนิดหน่อยนะครับเพราะปุ๋ยเคมีมันจะโดนน้ำมันจะละลายได้ดีนะครับ มันจะทำให้ต้นของเราได้รับสารอาหารในทางทันท่วงทีนะครับ ซึ่งถ้าต้นเท่านี้ผมก็จะให้เป็น ประมาณนะครับ นี่ ก็ประมาณกะกะเอานะครับ ประมาณสิบเมล็ดนะครับเพื่อนๆ สิบเมล็ดของปุ๋ยเคมีนะครับ นี่เป็นหลักการเพิ่มนะครับ ยูเรียสิบเมล็ดนะครับ เพียงพอนะครับเพื่อนๆ และก็เหมือนกันนะครับ กะกะเอานะครับ สิบห้า สิบห้าก็สิบเมล็ดนะครับเพื่อนๆ นี่เป็นการเพียงพอนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยยี่สิบเมล็ดถือว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็พอเรารดน้ำผ่าไปอีกนะครับเพื่อนๆ ปุ๋ยมันก็จะมีการโดนชะล้าง ไปกับน้ำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันก็จะ พอดีนะครับ ลงตัวพอดีนะครับเพื่อนๆ เราต้องคำนวณเอาเองนะครับ นี่ รดน้ำให้ปุ๋ยเคมีละลายนะครับ เพื่อให้ต้นเขาได้รับ สารอาหารในทันท่วงทีนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วไม่รดน้ำนะครับ ปุ๋ยมันก็จะไม่ซึมลงดินนะครับเพื่อนๆ ซึ่ง มันก็จะเป็นการสิ้นเปลืองปุ๋ยนะครับ เพราะปุ๋ยเคมีมันจะ ระเหยได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆ สูญเสียนะครับ ส่วนต้นที่ เราทำการใส่เมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มารดน้ำตาม เล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ นี่ รดน้ำตามเล็กน้อย อ่าโอเคครับ แบบนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ การใส่ปุ๋ย ให้กับต้นกระท่อมของเรานะครับเพื่อนๆ นี่ วันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนต่างคนก็มีวิธีดูแลที่ต่างกันนะครับเพื่อนๆ นี่ส่วนผมทำแบบนี้แล้วมันโอเคนะครับ ก็เลยมาบอกต่อนะครับ จากประสบการณ์ที่ทำมานะครับ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้พอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่องกระท่อมใบไม้เมาไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีสาระอะไรดีๆ ผมก็จะมา อัพคลิปลงให้สาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการปลูกกระท่อมนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย